โอ้ไม่ยอมลงจากรถเลย ดินด่วน รถคันนี้นี่ติดเครื่องไม่ค่อยดับแล้วครับ ล็อกอีก เปิดแน่ ไปไหนต่อนี่ ฮะ
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน ไม่ดับเครื่อง
ก็เมื่อกี้พี่ให้สตาร์ท
บอ เออ แล้วไอ้ จะถามหน่อยไอ้เรื่องแบตมันเป็นไร
ไม่รู้อะค่ะ
เพราะนั้นทางหลวงพ่วงให้บ่
อืมใช่ค่ะ
คันนี้นะ มันเป็นไร
มันสตาร์ทไม่ติด
ขับมาจอด
ใช่
ที่ไหน
จอดอยู่ปั๊มปตท
จอดนานไหม
ไปซื้ออเมซอน หนูไปซื้ออเมซอน
เออนานไหม
ก็ไม่นะ
นี่ ดับเครื่องแล้วไปซื้อน้ำถึงครึ่งชั่วโมงไหม
ก็น่าจะถึง
ครึ่งชั่วโมง แล้วก็พอมาสตาร์ทไม่ได้เลย
สตาร์ทไม่ติด
เอา
แต่ถามคนอื่นนะบางคนเขาก็บอก
แล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่เป็นไม่เป็น
เปลี่ยนแบตบ่
ไม่ได้เปลี่ยน
แบตเดิม อ้าว มันเป็นยังไงอะ
มันแล้วแต่อารมณ์มันหรือเปล่า
แล้วถามเขายังถามศูนย์
ยังไม่ได้ไปศูนย์เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ยังไม่ได้ถามเลย
ใช่ แต่บางคนเขาก็บอกว่าแบตเสื่อมบางคนบอกว่าไดแบต
น่ะ
มีปัญหา
อืม
มันไม่ชาร์จเวลาตอนที่เราขับอ่ะ
อ๋อ แต่ก็หลังจากนั้นมานี่ก็
ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตอะไรเลย
ยัง
แบตเดิมสตาร์ทปกติ
ใช่
ตอนสตาร์ทมันเป็นยังไงอาการมัน
เหมือนรถสตาร์ทไม่ติดทั่วไปเลยพอเราเหยียบ
เหยียบปุ๊บกดไม่มีอะไรมาเลย
กด มันดีดขาเราดีดกลับมาคืนทุก
ฮะ อ๋อมันดีดขาแล้วเสียงสตาร์ทมันดังไหมอิ้วอิ้วมันดังไหม
ใช่ ไม่
ไม่ดัง
แต่แอร์ติด
เอติด
เพราะมันคนละตัวอยู่แล้วไง แต่มันสตาร์ทไม่ติดมันก็
ผมว่า
เหยียบเหยียบแล้วสตาร์ทมันก็ มันดันตีนเรามาคืนอะ
น่าจะเกี่ยวกับระบบไฟหรือเปล่า
ไม่รู้
เนาะ
อืม
หรือว่าเราไม่ได้ล็อกอะไรหรือเปล่ามันมีระบบอะไรหรือเปล่า
ก็หนูก็ไม่ทำอะไรหนูก็ขับมาปกติ
เกียร์อยู่ตำแหน่ง
ปกติเลย
ว่าง
เกียร์พีจอด
ใช่
เกียร์พี
แต่พอเขามาพ่วงให้ มีสตาร์ทติด ใช่ไหม เอา เออ แปลกเนาะ ยังไม่ได้ปรึกษาศูนย์เลย
ยังค่ะยังไม่ได้ไป
อ๋อ เดี๋ยวไปถามดูดินด่วนนี่ มัน เป็นกับระบบไอ เทคนิค หรือเป็นกับระบบไฟฟ้าเขาหรือเปล่า
กลองรับน่าจะกลองรับ
อันนี้ โอ้นี่ตัวดูดของเจ้า นมเย็นครับใครมีเมกาฮิโนเมกาหาก็นี่นะครับถามซื้อดินด่วนได้นะครับ บางโคลนของอะไรนี่ ถามดูดินด่วนหน่อย
เข้าไปติด
เป็นไร อันไหนแบตสตาร์ทเนี่ย อันไหนแบตสตาร์ท ตัวใหม่เหรอ ตัวนี้เหรอ แบตสตาร์ท ผมจะแนะ
ตอนแรกอะมันสตาร์ทตรงนี้
พี่ผมจะแนะนำเลยพี่ซื้อแบตมาใหม่อย่างเงี้ยอันนี้มันของเก่า มันไม่ดี ใช่ตัวนี้มันจะเสื่อมเร็ว ถ้าทางที่ดีอ่ะแบตตัวนี้ต้องเอาไปใส่ฮีโร่ ครับนี่แล้วก็เอาแบตฮีโร่อ่ะขึ้นมาใส่ตัวนี้คืน
3,000 ครับ 3,000 3,000งั้น
ฮะ
3,000
ยี่3,000 อะไร
อู้ฝุ่นตลบเลย
จริงๆนะเนี่ยมันหามกัน
2,000 ไหมจ๊ะ
นะเนี่ย แบตใหม่กับแบตเก่าเนี่ย
หามอยู่อ่ะ
หาม ตกลงฟอร์ดเป็นไรครับฟอร์ด
ลองหลับมั้ง
กล้องหลับ ทำไมไม่โทรหาศูนย์อ่ะ
มันเคยเป็น
ไม่รู้อยู่แต่มันเคยเป็นน่ะแต่เราก็ต้องแจ้งเขาด้วย
เคยแจ้งแล้ว
เพื่อให้เขารับรู้ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะ
เคยแจ้งอยู่
แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็บอก เอารถสไลด์
อ๋อรถสไลด์
ใช่
ไปที่ศูนย์
ใช่
เอาแล้วพี่ทำไมไม่เอาไป
เอาไปทำไมมันเคยเป็นก็เรารู้อาการมันแล้ว
อ๋อไม่เผื่อเขาได้แก้ไขไง
มัน แค่ เดี๋ยวก็ต้องเข้าศูนย์แล้วนี่
บอ อยากรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรเนาะ
มัน ไปเขาก็เซตระบบให้ใหม่แค่นั้นเอง
อ๋อเซตระบบใหม่
ใช่ reset ระบบใหม่
แล้วได้ถามใครบ้างหรือยังว่าคนที่เขามีเขาเป็นไหมมีเขาคอมเมนต์มาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
บอ มีใครแนะนำไหม
ไม่เห็นมีใครแนะนำเลย
ไม่มีใครแนะนำเลยบอ ว่ารถเขาเคยเป็นประมาณนี้อาการเนี้ยอย่างเงี้ย
มันต้องไปอยู่ในกลุ่มฟอร์ดเขาอะ
อ๋อ
ถึงจะรู้เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มฟอร์ด
อืม
มันจะมีกลุ่มฟอร์ดมันจะมีพวกผู้คุยกันเรื่องนี้แหละ
ครับ
แต่เราไม่ได้เข้าไปดู
อ๋อ รถนี่จริงๆน่ะแบตมันยังไม่เสื่อมเนาะมันกี่ปี
ปีกว่าแล้วมั้ง
ปีกว่าแล้วแบตเสื่อมหรือยัง
มันก็ปกตินะ
บอ อ๋อนี่ก็อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแบตเลย
หลังจากที่ อย่าง
เอา
มันก็ปกติสตาร์ทปกติ
ผมว่าน่าจะเป็นกับระบบไฟเนาะ
กล่องลับ
เป็นกับระบบไฟแน่นอน
มันเคยเป็น ครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า
จอด แล้วก็สตาร์ทไว้อย่างนี้แหละ
อ่า
แล้วก็ พวงมาลัยมันขวาง มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า อ่า
มันก็จะกินแบตไปด้วยเปิดแอร์ไปด้วย
เอา
ทีนี้มันเหมือนชาร์จไปทันหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
ทีนี้เราดับเครื่องปุ๊บตาไปติดเลยแบตหมด
บอก อ๋อ
ทีนี้ มันต้องแบบ สตาร์ทได้ปุ๊บ ต้องปิดแอร์ปิดไลท์หมด ขับไปสักพักหนึ่ง มันก็ชาร์จ สตาร์ทได้ปกติเหมือนเดิม
นี่แหละมันคือมันมีเจออาการแล้วเนาะ
ใช่
เจอข้
มันรู้อาการแล้วน่ะ
อผิดพลาดแล้วตรงนี้แหละ ต้องมีอะไรสักอย่างครับ เราต้องแจ้งให้เขารู้ว่า
น่าเคยแจ้งแล้ว
เออรถผมมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้เออเขาจะได้ไปแก้ไขปรับปรุงครับ
เคยแจ้งแล้วแต่มันเขาก็มาไม่ได้หรอก
อ๋อ
มีแต่
ไอ้ให้เข้าศูนย์อย่างเดียวเลย
เอาเข้าศูนย์อย่างเดียว
อ๋อ ศูนย์ที่ไหน
พอเอาเข้าศูนย์ไปปุ๊บเขาก็ ตอนนั้นรถมันก็ปกติแล้วนะ
อืม
มันก็ เขาแค่ reset ระบบให้
อ๋อ
เสียบกล่องแล้วก็ reset ระบบ
อืมอืม
เพิ่มก็เรียกอะไรเพิ่มโปรแกรม ใหม่เข้าไป
ครับ แล้วบางทีเราก็ต้องอยากรู้เนาะว่าเฮ้ยมันมี
นั่นแหละ
มันมีที่ต้องแก้ไขอยู่ตรงไหนเนาะจุดไหนที่ต้องแก้ไขนี่มันคือมันเจอแล้วมันเจออาการแล้วรถใหม่เนาะ รถใหม่ รุ่นใหม่อ่ะมันระบบไฟมันเยอะไง มันก็ต้องมีแก้ไขครับเพราะใช้งานไปเจอปัญหาเขาก็ต้องแก้ไขคืออัปเดตไปเรื่อยอะ รถทดลองรถ รุ่นใหม่ๆอ่ะ
เวลาเขาเอาเข้าศูนย์ปุ๊บมันก็เช็คอะไรไม่เจอแล้วนะ
บอ ไม่เจอเลย อ๋อเขาก็ว่าปกติเลย
เขาก็ว่าปกติ ใช่
ไอ้ยะ แต่นี่สองรอบแล้วนะต้องพ่วงเนาะ
ใช่
นี่ครับใครเคยเจอบ้างครับ
แต่อันนั้นน่ะอันนั้นคือจอด แต่นี่ขับมาจากวัดใช่ไหม
อ่า
แล้วมาจอดปั๊ม
จอด
ได้แบตหมดได้ไงอ่ะ
จอดปั๊มดับเครื่องไหม
ใช่ ดับดิ
ดับแป๊บเดียว
ก็ดับแป๊บเดียวไม่ได้เปิดไฟอีกนะ
อืม
ก็แค่ดับเข้าห้องน้ำ
อืม
ทีนี้มาสตาร์ท ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟเลย
ก็คือไฟหมด
อ๋อ
งงถ้าขับมาจากวัดที่โคกธมอ่ะ
ครับ
ประมาณโหก็น่าจะ30 โลเนาะ
อืม
ปกติน่าจะชาร์จเนาะ
แล้วทำไมได้ทางหลวงมาพ่วงให้
ก็โทรหาไง
อ๋อโทรหาทางหลวงเลย
โทรหาศูนย์
อู้
โทรหาศูนย์ช่วยเหลือ
อืม
เขาก็ให้ทางหลวงมา
โอ้ สุดยอดเลยทางหลวงของประชาชน นี่เป็นไดล่ะ ล้านวิวเลยบ่
โอ้ล้านกว่าวิวแล้ว
ล้านกว่าวิวแล้วครับสุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าแบตไม่ spark มันก็ไม่ถึงล้านหรอก
บ่
แกเอาไอ้สายดำอ่ะมาจี้บวกไง
อ๋อ
ทีนี้มัน spark ทีนี้คนก็เลยไปคอมเมนต์
เออ
ว่าให้ไปฝึกมาใหม่
<laughs> ปั๊มปตทที่ไหนนี่
ไอ้ คอโค เส้นไปกระสังอ่ะ
คอโค อ๋อเส้นไปกระสังอืมอืม
ใช่
สุดยอดเลยครับ
แต่ก็ต้องขอบใจทางหลวงแหละเพราะว่ารถ
อืม
ตอนนั้นช่วงปีใหม่พอดีเนาะ
อืม
รถเขากำลังกลับกรุงเทพกัน ถามหาสายพ่วงหลายคันอยู่
อ๋อ อ่า
แต่ไม่มีเลย
ไม่มีใครมีเลย
ใช่ แต่จริงๆสายพ่วงเนี่ยน่าจะซื้อไว้เนาะ
ครับ
เคยซื้อไว้อยู่มันหาย
โอ้ ใครจะไปรู้เว้ยรถใหม่ขนาดนี้เนาะ
รองหลับหรือเปล่าไม่รู้
มีปัญหานะครับเนี่ยนี่อาการนี้2 ครั้งแล้วนะครับถือว่ามีปัญหาเลยนะครับ ถ้ายังไงก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะเราแต่ว่าอยาก เนาะรถมันก็เพิ่งซื้อมาไงครับ มันมีปัญหาแน่นอน
แต่ตอนนี้มันก็ปกติแล้วแต่ก็ไม่รู้ยังไงอีก
เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนครับไปกินข้าว เอาพี่นนท์ยังไม่มาเลย
รอกับข้าวเหรอ ไปเอาอยู่ไหนนี่
โทรถามก่อนที่บ้านเลยไปตั้งนานแล้วยังไม่มาอีก กินข้าวก่อนครับ โอ้ยไม่อยากเดินเลยดูทาง ฝุ่นตลบฝุ่นตลบอบอวน